ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องป่าปื้มนะครับ เราเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับนี่ ไล่อะไรไม่รู้นะครับ นู่นมีอยู่สามสระนะครับ นู่นอันนี้สระ ตรงนู้น สามเมตรอันนี้ห้าเมตรเป็นรูปหัวใจอันนี้สองเมตรเอ๊ะอันนี้สามเมตรเท่าลูกนู้นครับ นะครับมีปลาครับแต่ก็ตกไม่ได้ ผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ ว่าจะโดดน้ำอยู่ร้อนเนี่ย ช่วงนี้มาเดี๋ยวส่งรูปให้เขาแล้วก็มาหาค่าน้ำมันครับ ค่าน้ำมันค่าตัดนี่เดี๋ยวส่งให้เขาดู ส่งให้อาดูครับอันนี้ไล่อา อันนู้นก็มีไล่กล้วยอีกไล่กล้วยกับมะม่วงอันนู้นของป้า ป้าเพล เลนนี่แล้วก็อันนู้นไล่พ่อครับ เดี๋ยวผมจะโดดน้ำนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาโดดสามเมตรก่อนนะครับชดแม่งจะมีขีดมาแม่งสิ ก็เลยอ่ะนี่ครับผมจะโดดนะ สามเมตรนะครับ ที่พร้อม เมื่อกี้มันได้ปิดจมูกไม่ได้การหายใจสามเมตรนี่ค่ะ ไม่เอาละห้าเมตรอ่ะ อันนี้แบบ ดูดูผมใส่ชุดนี่กางเกงขายาว ถ้าผมไม่มีชูชีพผมคือจมน้ำอ่ะอันเนี้ย ไม่ได้อันเนี้ยว่ายน้ำพอไปได้แต่ ดูกางเกงมันรัดอ่ะรองเท้าอีกว่ายไม่ได้ เลยต้องมีชูชีพป้องกันไว้ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ เนี่ยครับ นั่นมีชูชีพอะแม่ง ร้อน มา โคตรมันมากโคตรแล้ว เดี๋ยว เรามีมวยทะเลอีก เราทำแพ้แล้วเสร็จกัน เราจะไปเล่นสระนู้น ครับสระห้าเมตร ตอนนี้สามเมตรนะครับเราก็มาวอร์มน้ำก่อน อีกครั้งนึงว่ามันจัดเลย เราจะยีบให้แน่นเพื่อความปลอดภัย แล้วเราก็โดด มันจัดโดดน้ำแบบนี้ มันจัด เดี๋ยวอีกครั้งนะครับแล้วก็จะไปเล่นน้ำสูบแล้วครับ มันจัดครับ ห้าเมตรเราต้องว่ายไปเองนะครับตรงกลาง ไม่ใช่สามเมตร ก็ แม่งแค่สามเมตรแม่งน่ากลัว ถ้าได้มีชูชีพอ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย